สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้พามาเก็บสตรอเบอรี่ในสวนนะจ๊ะ หลังจากบ่ได้เก็บมาแล้ว3 มื้อ มาเก็บกัน ฟ้าวเก็บก่อนแดดสิฮ้อนเนาะ เอามื้อนี้เขาว่าอากาศจะฮ้อนอยู่ว่าซั่น แต่ฮ้อนก็บ่ฮอด20 องศาดอกพี่น้อง ฮ้อนก็พอดีอุ่น ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 14-15 องศาเนาะจ้ะ บ่ฮ้อนหลาย เก็บกันสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆเลยตรงนี้ เดี๋ยวสิเอาไว้เฮ็ดพันธุ์อยู่เนาะจ้ะ มื้อนี้น้องแสบบ่มาเก็บซอย แสบว่า เบิ่งการ์ตูนก่อนเด้อแม่ว่าซั่น หลังจากที่ไปส่งอ้ายมาแล้วกินข้าวแล้วแล้วเพิ่นมาเล่นอยู่แป๊บหนึ่ง แล้วเพิ่นก็เลยขึ้นไปเบิ่งหนัง ว่าสิเก็บไปเฮ็ดอันเค้กให้เพิ่นอยู่ว่าซั่น ซื้อถาดรองขนมปังอะเนาะที่มันเป็นแนวรองทางใต้สำหรับเฮ็ดขนมเค้กผลไม้ ซื้อมาถาดหนึ่งพอดี เฮ็ดแต่ก็สิบ่ได้กินดอกพี่น้อง มื้อนี้ก็ไปเลาะอีกคือเก่า บ่ได้อยู่กิน เหี่ยไปไสล่ะ มื้ออื่นพู้นละเอื้อยเพิ่นจั่งสิไปเฮ็ดงานเนาะ ในบ่ทันได้แดง แดงแต่ข้างเทิงข้างล่างบ่ทันได้แดง ก็มีแดดสลับเมฆมื้อนี้ เบ้อลูกนี้ลูกใหญ่หายพี่น้อง พู้นน่ะ สตรอเบอรี่ เดี๋ยวจะเก็บไว้เฮ็ดพันธุ์อยู่เนาะตัวนี้ เพราะก้านเขายาวดี แล้วก็บ่ลูกบ่ถึงดินนำลูกใหญ่พร้อม เดี๋ยวสิเก็บไว้เฮ็ดพันธุ์ ลูกใหญ่ลูกงามพันธุ์นี่ แสบก็ยังบ่ทันได้ไปอนุบาลคือเก่าเนาะ ท่าก่อน เอา ปาดพี่น้อง มาดกแท้บัดนี้ ต้นหนึ่งบ่ได้เก็บสามมื้อ สุกคักขนาด พุ้นนะ แต่หมากใหญ่ๆ แดงๆ ปื้อ เบิ่ง ฝนตกหลาย เน่าก้น แล้วเราไปปาดออกเอาเนาะ มันถืกดิน ถืกดิน ฝนตกแล้วมันก็เลยเน่า พวงนี่พี่น้อง ดกหลายขนาด ปาดโธ่ นั่งยองเก็บจนปวดขาละ สิบ่ได้เอาตั่งมานั่งติบัดนี้ เก็บบ่แล้วเทื่อ เก็บคนเดียว เมืองสีแสบเพราะว่ามาซอยเก็บ ถ้านั่งเก็บกะโยนแล้วพี่น้อง กลายเป็นสตรอเบอรี่เฮ็ดแยมเลย บ่ได้กินดอกหมากสด โอ้โห ฉ่ำคัก จับค่อยๆ นั่นก็เละ นี่แหละแสบบ่มาซอยเก็บ ถ้าบ่ซั้นนี่ นี่ หน่วยน้อยๆ แต่หวานนะพี่น้อง หวานหวาน มันก็เป็นรุ่นเป็นรุ่นไปเนาะ รุ่นหนึ่ง รุ่นสอง แล้วก็รุ่นสาม นี่พุ้นน่ะ โอ้ย มดเจาะ กอนี่มดเจาะ เหี่ยวแห้งเบิด แล้วสิเต็มกะละมังแล้วพี่น้องเอ้ย เอากะละมังมาหน่อยบ่แถวนี้ บ่ได้เก็บหลายมื้อ แตงหลาย กะละมังก็สิบ่พอ มีแต่หน่วยงามๆ หน่วยใหญ่ๆเด้อจ้ะเด้อ โอ้ย ปวดแอวพี่น้อง ปวดแอว ก้มแล้วก็แล้ว นั่งแล้วก็แล้ว ยังบ่แล้วอยู่ ป๊าด หน่วยใหญ่ๆ เด้อค่ะเด้อ นี่เห็นบ่ เอา เห็นบ่น้อพี่น้องเอ้ย ในหน่วยใหญ่ๆจ้ะ หน่วยใหญ่ๆ ดากเขียว เต็มกะละมังแล้วพี่น้องเอ๋ย หลายคัก มีแต่หน่วยงามๆ หมดแล้วเนาะ บ่เบิดก็พอแล้วล่ะพี่น้อง เต็มกะละมังละ เอ้ย มันสิพาเบิ่งต้นนี้พี่น้อง ขนาดบ่ทันได้สุก เบิ่ง หน่วยใหญ่ขนาด มีแต่หน่วยใหญ่ๆ นะ ถ้าฮ้อนๆ แบบนี้ มื้ออื่นมื้อฮือก็ได้เก็บแล้วจ้ะ มื้อสองมื้อเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง สตรอเบอรี่เนาะ เก็บประมาณ 40 นาที 40 กว่าๆ พุ้นแหละ ได้เต็มกะละมัง กะละมังนี่ประมาณ 3 โลจ้ะ เบิ่งเนาะ ประมาณ 3 กิโล หนัก เก็บผู้เดียว ปวดขาหลายรอบเติบอยู่ คลิปนี้บ่มีหยังหลายจ้ะพี่น้อง พามาเข้าสวนเก็บสตรอเบอรี่ซื่อเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณพลังเงียบนำ อยู่ดีมีแฮงค่ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ